นะคะวิดีโอนี้จะพูดถึงการเทรด time frame 15 นาทีนะคะ ใครที่เทรด time frame 15 นาทีนะคะด้วย Sniper Trading นะคะใช้สำหรับวันที่มีข่าวเนาะก็คือมี request เข้ามาแหละถามว่าอ่ะถ้าเราจะใช้เฉพาะในวันที่มีข่าวนะคะมันจะเป็นอย่างไรหน้าตาลักษณะแบบไหนนะ ก็คือนะคะอ่ะเรามาดูปฏิทินก่อนนะคะ อันนี้คือปฏิทินข่าวนะคะใน Forex Factory นะคะ ก็จะมีปฏิทินข่าวกล่องแดงในลักษณะแบบนี้นะคะ เรามาดูวันที่ 1 นะคะ ประมาณ 21 นาฬิกานะคะ อ่ะมาดูนะคะ 21 นาฬิกามันมีข่าวนะคะ แต่จังหวะเทรดของเราเนี่ยมีตั้งแต่ 13 นาฬิกานะคะ ใน time frame 15 นาทีนะ มีตั้งแต่ 13 นาฬิกา ดังนั้นถ้าใครเข้าออเดอร์นะคะ คุณนะคะจะถือออเดอร์ยาว 1,500 จุดเลยก็ได้ หรือใครจะปิดก่อนข่าวออกก็ได้ ข่าวออกเวลา 21 นาฬิกานะคะ ท่านสามารถถือออเดอร์ชนข่าว หรือนะคะท่านจะพอใจที่ 2 เท่า RR 1 ต่อ 2 นะคะ 1 ต่อ 2 เวลาเสียเนี่ยเราจะเสียประมาณเท่านี้เนาะ ก็คือว่าเวลาตั้ง SL นะคะ ถ้าวันไหนที่มีข่าว วันไหนที่มีข่าวตั้ง SL เผื่อไว้เลยนะคะ วันไหนที่ไม่มีข่าวนะคะ หรือหลังข่าวก็ตั้งปกติก็คือเช่น แท่งเทียนก่อนหน้า เช่นนะคะ low ก่อนหน้า เช่น แท่งเทียนปัจจุบันแล้วแต่คุณเลย คุณรับความเสี่ยงได้เท่าไหร่ก็ตั้งเท่านั้นนะคะ อ่ะมาดูต่อนะคะ อันนี้นะคะก็คือนะคะวันที่1เนาะเราเข้าออเดอร์ตรงนี้ถ้าเราปกติเรา RR 1 ต่อ 2 แล้วก็ถือว่าชนะแล้วนะคะ ก็จะได้ไปประมาณพันกว่าจุดก็คือ 10 เหรียญถ้าคุณออก lot size 0.01 นะคะอ่ะมาดูต่อนะคะ หลังข่าวนะคะ เส้นสีแดงคือ บริเวณหรือวันที่มีข่าวนะคะ จังหวะเวลาที่มีข่าวก็คือตรงนี้นะคะ ทีนี้หลังข่าวนะคะ เข้า trade setup 3เขียวของเราแล้วก็ออก order buy นะคะ ก็จะมาได้ 2 เท่าในวันถัดไปนะคะ เส้นสีขาวคือเส้นแบ่งวัน เส้นสีแดงคือเส้นเวลาที่มีข่าวนะคะอ่ะมาดูต่อนะคะ วันที่ 2 ก็มีข่าวเหมือนกันนะคะเนี่ยวันที่ 2 ก็มีข่าวเหมือนกันนะคะอ่ะข่าววันที่2นะคะก็3แดงนะคะ ถ้า buy จะ 3 เขียว ถ้า sell จะ 3 แดง 3 แดงก็คือ 1 เส้นสีแดง 2 แท่งเทียนสัมผัสนะคะ หรือมีการสัมผัสก่อนหน้านะคะสำหรับเส้นสีแดงนะคะ แล้วก็มีแท่งเทียนสีแดงข้างล่างสีแดง 3 แดงแบบเนี้ยเห็นไหมคะเนี่ยก็คือออกออเดอร์ได้นะคะ ข่าวมันจะมีที่แท่งนี้นะคะ เราก็รอจังหวะเทรดหลังข่าวก็มาเทรดตรงนี้ได้นะคะตีหนึ่งนะคะ ก็ออกออเดอร์ตีหนึ่งมันก็ทะลุไปอีกวันแน่นอนนะคะ RR 1 ต่อ 2 เหมือนเดิมก็ประมาณนี้นะคะ คือถ้าใครมีไม้เดียวเนี่ยนะคะลุงแนะนำให้2 RR 1 ต่อ 2 มันคือขั้นต่ำก็คือจบไปเลย แต่ถ้าใครมีหลายไม้เนี่ยคุณเก็บไว้ run trend ได้เลยนะคะ วันใดที่มีข่าวนะคะ มีแนวโน้มที่จะวิ่งมากกว่า 1,500 จุดนะคะ ตั้งแต่จุดที่เราออกออเดอร์นะคะ อันนี้คือ Sniper Trading นะ อ่ะ มาดูต่อนะคะ มาดูต่อซิวันที่ 3 วันที่ 3 ก็มีจังหวะออกออเดอร์ buy ที่ตรงนี้นะคะ แท่งนี้สัมผัสนะคะ จากนั้นก็มาดูต่อที่3เขียวนะคะ ก็เข้าออเดอร์ที่ตรงนี้นะคะ ถ้าใครมีไม้เดียวก็จบที่ 2 เท่านะคะ ตรงนี้นะประมาณ 10 เหรียญ ถ้าใครมี 2 ไม้นะคะ คุณจะถือชนข่าว ข่าวมันมี1ทุ่มครึ่งใช่ไหม คุณจะถือชนเลยก็ได้ค่ะ ถือชนก็ประมาณ 1,500 จุดนะคะ 1 ไม้ 2,000 จุด 1 ไม้นะคะ ก็แล้วแต่เนาะ ถ้าใครมีหลายไม้ก็แบ่ง TP แต่ขั้นต่ำเนี่ย 2 เท่านะคะ 2 เท่าให้มันได้ปกติเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นหลังข่าวนะคะเนี่ยเห็นไหมหลังข่าวก็กราฟมันจะ sideway ถ้าคุณนั่งเฝ้าคือ volume มันไม่มี ดังนั้นถ้าเทรดแล้วตั้ง SL ก็ปิดจบได้เลยนะคะอ่ะมาดูต่อ วันนี้ไม่มีข่าว วันที่4เนี่ยไม่มีข่าวเห็นไหมวันที่4มันไม่มีข่าวนะคะ พอมันไม่มีข่าวเนี่ยนะคะมันหมายถึงว่าวันที่4เนี่ยเขาประชุม แต่ว่าเขายังไม่ได้ประกาศนะคะ ไม่ได้สรุปตัวเลข ดังนั้นวันที่4เนี่ยมัน sideway รอข่าว กราฟไม่วิ่งนะคะ ขึ้นลงขึ้นลง sideway รอข่าว ดังนั้น การเทรดแบบ sideway เนี่ยจะต้องเป็น BOD system หรือที่เราเรียกกันว่า scalping นะคะ ตัว scalping จะทำงานได้ดีในกรณีที่ sideway trend นะคะอ่ะเดี๋ยวลุงจะยกตัวอย่างให้ดูนะสำหรับตัว scalping นะคะ หรือว่า BOD system แต่เดี๋ยวอธิบายนะคะ ตัว Sniper Trading ให้จบก่อน แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาคุยกันในเรื่องของตัว scalping นะคะ Sniper จะเป็นตัวของ run trend ไม่ว่าจะเป็นขึ้นหรือลงนะ ก็คือจะเทรดเป็นเทรนนะคะ แต่ตัว BOD system หรือ scalping จะเทรดเป็นจุดกลับตัวนะคะ sideway นั่นแหละนะคะอ่ะมาดูต่อนะคะ วันที่เท่าไหร่คะ วันที่ 5 นะ วันที่ 5 มีจังหวะตรงนี้นะคะ ถามว่า buy ได้ไหมมัน buy ไม่ได้ เพราะว่ามัน 3 แดง เออมันต้อง 3 เขียว แต่ว่ามันมีสีแดงข้างล่าง buy ไม่ได้ เรามา buy ได้ที่ตรงนี้เนาะที่ตรงนี้นะคะ พอเราออกออเดอร์ buy ไปเนี่ยมันชนข่าวเห็นไหมแท่งนี้เป็นแท่งที่มีข่าว ผิดนะคะ ผิดก็คือผิดนะคะ มันก็มีถูกมีผิดเนาะ อันนี้ก็คือผิดนะคะ เราถูกมาตั้ง 6 ครั้งแล้วนะคะ 1 2 3 4 นะคะ อ่ะ เราถูกมาตั้งแต่กี่ครั้งแล้วอ่ะ1 2 3 4 5 6 นะ ผิด 1 นะคะ ไม่เป็นไรนะคะ ก็ถือไป อ่ะ อันนี้นะคะ วันนี้ไม่มีข่าว เราจะไปใช้ Trade Setup BOD System นะคะ อ้าวจารย์หนูอยากจะใช้ Sniper Trading ได้ไหม ก็ใช้ได้นะคะ ก็คือ 3 แดงนะคะ ก็คือ 3 แดง แต่ในที่นี้ลุงจะอธิบายนะคะ ในวันที่มีข่าวเท่านั้นนะคะ อ่ะ มาดูต่อนะคะ ตรงนี้เห็นไหม3แดงนะคะเนี่ย1เส้นสีแดง 2 แท่งสีแดงนะคะ อยู่ใต้เส้นสีแดงเห็นไหม3ก็คือข้างล่างเห็นไหม3แดงมีสีแดงด้วยนะคะ ก็ออกออเดอร์ sell ไป SL ที่บริเวณนี้นะคะ TP ก็ 2 เท่าประมาณนี้นะคะ ประมาณ 1,000 จุดนะคะ อันนี้มัน 12 เหรียญก็ 1,200 แล้วแต่นะคะ ก็ให้มันได้ 2 เท่านะ โดยประมาณนะคะ ให้มันได้ประมาณ 2 เท่าประมาณ 1,000 เหรียญ 1,000 จุดนะคะ ทีนี้ถ้าใครมีหลายไม้ก็แบ่ง TP เนี่ยมันจะได้ 2,000 จุดนั่นนะคะ เพราะจุดเข้าอ่ะมันไม่ได้ขี้เหร่นะ จุดเข้าค่อนข้างดีอ่ะต่อมาเนาะเรามาดูวันถัดไปนะ วันถัดไปไม่มีข่าวนะคะ ก็จะไปเป็นในเรื่องของ BOD System นะคะเนี่ยถ้าใครจะใช้ตัว Sniper Trading ก็เข้าตรงนี้นะคะ1ต่อ2 RR 1ต่อ2นะเข้าตรงนี้ SL ตั้งตรงนี้แล้วก็ดึงลงมา TP ได้เลยนะคะ ก็ถ้าใครจะเข้าก็เข้าได้ แต่ว่าลุงจะใช้ Sniper สำหรับกรณีที่เป็นข่าวเท่านั้น วันที่มันไม่มีข่าวมัน sideway ในกรอบแบบเนี้ย เห็นไหมมันเกิดการ sideway trend นะคะ มันวิ่งในกรอบแบบนี้เราไปใช้ BOD System ดีกว่านะคะ เดี๋ยวจะยกตัวอย่างให้ท้ายวิดีโอเนาะ ก็ดูให้จบนะคะเราจะได้เข้าใจตรงกันเป็นการทบทวนนะคะ อันนี้ก็ไม่มีข่าวนะ วันที่ 10เนี่ย วันที่ 10เนี่ยเห็นไหม10เนี่ยมันไม่มีข่าว มันมีแค่เขาบอกว่าเขาจะพูดเฉยๆ แต่ว่าเขาไม่มีข่าวนะคะ ก็ไปใช้ BOD System ไปนะคะอ่ะวันที่ 11วันที่ 11 มีข่าวนะคะ วันที่ 11 มีข่าว CPI นะคะ ถามว่าเรามีจังหวะเข้าเทรดไหม เราไม่มีจังหวะเข้าเทรดนะคะ ใน time frame 15 นาที แต่ time frame 15 นาทีแต่ time frame 5 นาที มีจังหวะเทรดนะคะ ก็ถ้าเราเลือก time frame 15 นาทีก็ 15 นาที เอ้า เราเทรด time frame 5 นาทีได้ไหม ได้นะคะ แต่ในที่นี้ลุงจะพูดแค่ 15 นาทีเฉยๆ แต่เราเทรดได้2 time frame ก็คือ time frame 5 นาทีกับ 15 นาที ถ้า time frame 1 ชั่วโมงขึ้นไปเนี่ยมันช้าละนะคะ เพราะว่าเราเทรดเป็นเทรนด์นะคะ อินดิเคเตอร์เนี่ยจะทำงานช้านะ ถ้าเราใช้ time frame ใหญ่ๆนะคะ อ่ะ มาดูต่อนะคะ วันที่ 12 มีข่าว CPI อ่ะ อันนี้เราผิดนะคะ มันมีจังหวะให้เทรดตอน 9 นาฬิกา แต่ว่าเราผิดนะคะ ผิดก็คือผิดนะคะ อ่ะ มาดูต่อนะคะ มาดูต่อวันที่ 15 นะคะ เนี่ย 15 เวลาทุ่มครึ่งเนาะ ก็ถ้าใครจะดูปฏิทินก็ดูตรงนี้ได้นะคะ เนี่ย 15 นะคะ ทุ่มครึ่งนะคะ เนี่ย ก็มีข่าวนะคะ มีข่าวทีนี้เรามาดูจังหวะซิ อันนี้เทรดได้ไหม ไม่ได้ เพราะว่าอะไร มันไม่สามเขียวนะคะ มันเป็นสีแดง เห็นไหมเส้นเป็นสีแดง เราต้องรอนะคะ ก่อนข่าวไม่มีจังหวะเทรดนะคะ มันจะมีที่ไหนหลังข่าว เห็นไหม มันจะมีหลังข่าวนะคะ ดังนั้นเนี่ย เราก็จะเข้าออเดอร์ที่ตรงนี้ แล้วก็ TP เท่าไหร่คะ ขั้นต่ำให้ตรงนี้เป็น 2 นะคะ ถ้า 2 ก็พันจุดนะคะ ถ้า R 1ต่อ 2 ก็จะได้ประมาณนี้อ่ะนะประมาณนี้นะคะเนี่ยประมาณนี้นะคะเนี่ยประมาณนี้เนาะแท่งนี้ก็จะ TP ไปเลยเรียบร้อย แต่ถ้าสมมุติว่าเราใช้ 1,500 จุดนะคะ ก็จะประมาณนี้เนี่ยก็จะ TP ได้เช่นกัน ดังนั้นการแบ่งไม้จึงมีสาระสำคัญนะสำหรับคนที่ต้องการถือ 1,500 จุดนะคะ TP ครั้ง 1,500 จุดอย่างเงี้ยนะคุณต้องแบ่งไม้เอานะคะ วันที่15นะเรามาดูต่อนะวันที่16มีข่าวนะคะ ตรงบริเวณที่จังหวะที่มีข่าวอะค่ะแท่งเนี้ยนะคะทุ่มครึ่งมันไม่มีจังหวะให้เราเข้าเทรดเนาะเราก็ไม่ต้องเทรดไม่ต้องคันมือใจเย็นๆรอนะคะทีนี้แท่งไหนที่เราเทรดได้ก็คือแท่งนี้นะคะก็คือ3เขียวนะคะ แต่นะคะถ้าเราออกออเดอร์ที่แท่งนี้นะคะ เราจะต้อง SL ที่แท่งนี้ใช่ไหมมันประมาณ 1,100 จุดมันเยอะเกินไปดังนั้นเราจะรอให้มันย่อก่อน และมีแท่งสีเขียวแล้วก็ออกออเดอร์ buy ไปนะคะแล้วก็ buy แท่งนี้ SL แท่งนี้นะคะ ก็ SL 500 TP 1,500 จุดนะคะถ้าใคร มัน3เท่าเนาะ 1,500 จุดมันจะประมาณ3เท่านะคะสมมุติว่าถ้าใครนะคะถ้าใคร มี2ไม้ก็แบ่งก็คือ2เท่า 1,000 จุด นะคะ2เท่า 1,000 จุด3เท่า 1,500 จุดนะก็ประมาณนี้ก็แบ่งกันไปนะคะอันนี้ time frame 15 นาทีนะคะ มาดูต่อวันนี้ไม่มีข่าวเดี๋ยวเราจะไปใช้ Trade Setup ของ BOD System นะคะ เราจะใช้ Sniper เฉพาะวันที่มีข่าวนะคะจริงๆแล้วมันใช้ได้ทั้ง2วันนั่นแหละแต่ว่าเดี๋ยวลุงจะแยกให้ดูเฉยๆนะคะ อ่ะวันนี้นะคะวันนี้มีข่าววันที่18มีข่าวเหมือนกันนะคะ อันเนี้ยลุงไม่ได้นับเป็นแต้มว่าเราถูกนะเพราะว่าอย่างนี้เดี๋ยวอธิบายให้ฟังสำหรับคนที่รับความเสี่ยงไม่ได้ไม่ต้องเทรด 1สัมผัสเส้นสีแดงตรงนี้2ข้างล่างเป็นอะไร นะคะมันไม่3แดงเห็นไหมมันไม่3แดงมันจึงทำไมเทรดไม่ได้มันไม่3แดงไง ทีนี้เราก็นับไป1 2 3เห็นไหมคะแท่งที่3แท่งเนี้ยมันยังเป็นเขียวอยู่มันยังกำกวมนะคะพอแท่งที่4นะคะ มันออกออเดอร์ได้เลยนะคะพอออกออเดอร์ได้เนี่ยเรา TPRR 1 ต่อ 2 1 ต่อ 3 ก็ได้อะนะคะตรงนี้มันได้ทีนี้คำถามก็คือมันไกลจากจุดเริ่มต้นมันไกลจากจุดนี้มาประมาณ4แท่งถ้าคุณรับความเสี่ยงได้คุณก็ออกออเดอร์ได้ นะคะแต่ลุงไม่ออกแล้วนะคะเพราะว่ามันเกิน3นะลุงรับความเสี่ยงได้แค่3แท่งหลังจากที่มันสัมผัสแล้วเนี่ย นับไป1 2 3จริงๆแล้วแท่งนี้มันควรจะแดงแล้วอะแต่มันยังกำกวมอยู่ถ้าใครรับความเสี่ยงไม่ได้ก็ไม่ต้องออกลุงก็ไม่ออกนะออเดอร์วันนี้ก็ไม่ออกลบไปเลยนะคะจริงๆแล้วถ้าใครรับความเสี่ยงได้ก็ออกได้เนาะ ก็ออกได้นะคะอ่ะมาดูต่อนะคะมาดูวันที่นี้นะคะวันที่19นะคะไม่มีข่าวเดี๋ยวเราจะไปใช้ BOD System นะคะวันที่22ก็ไม่มีข่าว19แล้วมา22เพราะว่ามันติดเสาร์อาทิตย์ นะคะมาดูต่อนะคะเนี่ยถ้าอาจารย์หนูจะใช้ Sniper Trading อย่างเดียวได้ไหมก็ย่อมได้นะคะแต่ว่าอันนี้เราพูดถึงวันที่มีข่าว อันนี้ไม่มีข่าวเห็นไหมวันไหนที่มันไม่มีข่าวเนี่ยมันจะทำไมคะ มันจะทำการ sideway อยู่ในกรอบ เพราะว่าอะไรมันรอเลือกทางอยู่นะคะมันไม่ไปไหนมันรอเลือกทาง เลือกทางเพราะว่ารอข่าวนะคะ sideway รอข่าวนั่นแหละนะคะ วันที่เท่าไหร่คะ24นะคะ24มีข่าวนะคะก็ออกออเดอร์ได้หรือจะออกออเดอร์ช่วงเช้าตรงนี้ก็ได้นะคะถ้าออกตรงนี้นะคะก็ได้เหมือนกันตอน9โมงเช้าเนาะ ก็ได้เช่นกันนะคะหรือถ้าใครจะเอาชนข่าวก็ตรงนี้ได้เลยนะคะก็ถ้าไม่ชนก็2ไม้นะคะ ก็ชนตรงนี้1ไม้เนาะตรงนี้มันเข้า trade setup นะคะก็เข้าได้นะคะก็ออกออเดอร์ได้เช่นกันนะคะก็จะได้อยู่2อันวันที่24มี2จังหวะนะคะอ่ะมาดูต่อนะคะ วันที่25นะคะตรงเส้นสีแดงๆเนี่ยทุ่มครึ่งมีข่าวนะคะข่าวตรงนี้เรามาดูที่ลุง mark เอาไว้ให้ได้เลยนะคะเนี่ยตรงนี้มันไม่มีข่าวเนาะวันที่25มีข่าวทุ่มครึ่งนะคะไปดูทุ่มครึ่งสินะคะก็ออกออเดอร์ได้เช่นเดียวกันนะคะอย่างต่ำ RR 1:2นะคะถ้าใครจะถือ RR 1:3 ก็ได้นะคะ อย่างน้อยเนี่ยให้มันได้1:2ในวันที่ที่มีข่าวแต่ข่าวพวกเนี้ยนะคะ บางวันก็แรงบางวันก็ไม่แรงเนาะดังนั้นเนี่ยเราจึงมีความจำเป็นที่จะต้องแบ่งไม้เนาะถ้าใครจะเอา 1,500 จุดนะคะ ข่าวที่แรงจริงๆก็มี CPI FOMC Non Farm นะพวกนี้ข่าวแรงนะคะ อ่ะวันที่26นะคะ26เนี่ยนะคะ Trade Setup นะคะสั่งให้ sell ตั้งแต่10นาฬิกานะคะ ถ้าเราออก order sell เราก็ผิดนะคะผิดตาม Trade Setup นะคะก็คือวันที่26มีข่าวนั่นแหละใครใช้ time frame 15 นาทีก็คือผิดนะคะมันจะไปถูกใน time frame 5 นาทีนะคะดังนั้นนะคะอ่ะลองปรับไปที่ time frame 5 นาทีนะคะ time frame 5 นาทีเห็นไหมมันจะมีจังหวะนะคะเนี่ยถ้าใครที่เข้าก่อนข่าวนะคะเดี๋ยวลุงย่อก่อนเนาะถ้าใครที่เข้าข่าวมีประมาณ 21 นาฬิกาใช่ไหมคะทีนี้ถ้าใครที่เทรดก่อนข่าวประมาณนี้นะคะ ออกออเดอร์ buy ที่ตรงนี้ได้ไหมได้3เขียวออกออเดอร์ buy ไปนะคะวันที่มีข่าวเผื่อสักนิดนึงนะคะเผื่อ SL ก็ 1,500 จุดได้ไหม ได้นะคะเนี่ย ได้นะคะ time frame 5 นาทีก็ใช้ได้เนาะแต่ว่าวิดีโอนี้ยกตัวอย่าง15 นาทีนะคะอ่ะ แบบนี้ได้ไหมนะคะ3เขียวเห็นไหมคะ3เขียวข้างล่างเขียวเส้นเขียว แล้วก็แท่งเทียนเขียว3เขียวก็ 1,500 จุดได้ไหมได้บางคนเข้า1นี่1ออเดอร์แล้วก็มาเติมไม้อีก1ออเดอร์นะคะแล้วแต่นะคะเข้าได้เลยถ้าเรารับความเสี่ยงได้ก็เข้าได้นะคะดังนั้นเนี่ยตัวนี้เป็นในฝั่งของ Sniper Trading นะคะอันนี้จบละไม่มีละนะคะคือลุงเอาวันปัจจุบันเนาะก็คือมันจะมีอีกทีวันที่29เนาะแต่ว่าวันนี้วันที่27นะคะลุงกำลังอัดวิดีโออยู่นะคะคือตอนสิ้นเดือนลุงจะยุ่งๆจะมีธุระต้องทำโน่นนี่นั่นก็เลยแบบอัดไปเลยนะคะเดี๋ยวเราค่อยว่ากันนะคะมันแค่อีก 2-3 วันเองจะสิ้นเดือนละนะคะ ดังนั้นรายการมันจะไม่เปลี่ยนไปจากนี้มากนะคะ อ่ะนี้ลุงขออนุญาตลบนะ สรุปก็คือถ้าเราปรับไปที่ time frame 15 นาทีเหมือนเดิมนะคะ ก็เราก็จะผิด 1 อันเนาะอ่ะนะคะ เดี๋ยวเราไปดูสรุปนะ สรุปก่อนเดี๋ยวจะไป BOD system นะคะ อ่ะสรุปนะคะอ่ะลุงขออนุญาตสอนในเรื่องของการบริหารเงินไปด้วยเลยนะคะสำหรับ Sniper Trading นะคะ นักเรียนที่เรียนกับลุงอะนะลุงจะมีไฟล์บริหารให้ 1 ไฟล์นะคะ ก็คือเข้าอีเมลนะ ก็จะมีคำว่าในฝั่งของการบริหารเงินก็เข้าไปดูได้นะคะ ก็คืออันนี้จะเป็นการบริหารในของ Sniper ลุงจะสอนทั้ง Scalping บริหารอีกแบบหนึ่งก็ได้ แบบนี้ก็ได้ตามใจนะคะ ขึ้นอยู่กับความชอบแล้วก็จำนวนเงินนะคะ อ่ะ อันนี้เราจะใช้ 1,000 นะคะ เราจะใช้ 1,000 เหรียญนะคะถ้าคุณมี 100 เหรียญก็ใส่ 100 เหรียญนะคะ ที่นี้ลุงจะใส่ที่ 1,000 เหรียญนะคะอ่ะถ้าสมมุติว่าเราจะกำหนดนะว่าเรายอมแพ้ได้เท่าไหร่ ครั้งหนึ่งเนี่ยสมมติว่าลุงเสียได้ 50 เหรียญอ่ะถ้าผิดนะลุงยอมเลย 50 เหรียญ ดังนั้นเราเอา 1,000 ตั้งนะคะ หาร 50 เราจะเทรดได้ 20 ครั้ง เราต้องถามตัวเองก่อนว่าเฮ้ยความสามารถของเราอะ performance ของเราอะ trade setup ของเราอะมันผิดติดต่อกัน 20 ไม้ไหมวะที่ผ่านมา ถูกไหมคะ คุณต้องดึง history ของคุณนะคะสำหรับท่านอื่น แต่สำหรับคนที่ใช้ Sniper Trading เนี่ยมันไม่เคยผิดติดต่อกัน 20 ครั้งนะคะ ดังนั้นเนี่ยการที่เราใช้นะคะ เราใช้ตัว 20 ครั้งเนี่ยถือว่าสมเหตุสมผลนะคะ ถ้าเรามีทุน 1,000 เราใช้เฉพาะ Sniper Trading นะคะ Sniper Trading นะคะ เราก็ใช้แค่ 20 ครั้งนะคะะถ้ามันผิดติดต่อกัน 20 ครั้ง เงินเราหายทันที 1,000 เหรียญนะคะ แต่ถ้ามันไม่ผิดก็คือโอเคนะคะอ่ะมาดูต่อนะคะ เราเทรดทั้งหมดที่ผ่านมาที่เราดูกันทั้งหมดนะคะ คุณไปนับได้นะคะ ที่วิดีโอก่อนหน้าเนาะ เราจะเทรดทั้งหมดอยู่ 14 ครั้งใน 1 เดือน อีก 6 ครั้งนั้นเป็น sideway trend นะคะ คือเดือนหนึ่งเนี่ยจะมีประมาณ 20 วันทำงาน หักเสาร์อาทิตย์ ทีนี้เป็นเทรนด์14 วัน sideway 6 วันนะคะอ่ะเรามาดูไอ้วันที่เป็นเทรนด์ก่อนนะคะ วันที่เป็นเทรนด์ที่มีจังหวะเทรดนะคะ อยู่ทั้งหมด 14 ครั้ง เราผิดไปเท่าไหร่คะ 3 ครั้งนะคะ เราถูกเท่าไหร่คะ เราถูก 11 ดังนั้น win rate มันประมาณ 79 อ่ะ ตีว่า 80 ก็ได้มั้งนะคะ มันน่าจะมีเศษอยู่ แต่ว่าลุงกลมๆว่า 79 แล้วกันนะคะ win rate คำนวณจากไหน เอา 11 ตั้งนะคะ หารด้วยจำนวนทั้งหมดที่เราเทรดก็จะได้ออกมา 79 11 ตั้งนะคะ เท่ากับ 11 ครั้งหารจำนวนที่เราเทรดทั้งหมด มันก็จะได้อยู่ ประมาณนี้นะคะ เนี่ย 0.79 แล้วเราคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็กดเปอร์เซ็นต์ตรงนี้ค่ะ มันก็จะออกมา 79%เนาะ ก็คืออัตรา win rate ประมาณ 79% ในเดือนนี้นะคะ คือ Sniper Trading Win Rate จะอยู่ที่ 70 นะคะ ถึง 90 นะคะ 90 จะอยู่ในช่วงเวลาที่มีสงคราม หรือข่าวแรงๆนะคะ เวลาที่มีสงครามหรือข่าวแรงๆอ่ะ กราฟมันจะเป็นเทรนด์ มันจะย่อ buy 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 นะคะ มันจะไม่ค่อยมี sideway trend นะคะ การที่มีสงครามนะคะ แต่ถ้าสถานการณ์ปกติมีแค่ข่าวแบบเดียวนะคะ win rate ก็จะอยู่ในช่วง 70 นะคะ ประมาณนั้น 70 80 ประมาณนั้นนะคะ อ่ะนะคะ ทุกอย่างมีบวกลบนะคะ อย่าไป เอาเป็นเอาตายกับมันเนาะ เราก็บริหารเงินให้ดีๆนะคะ อ่ะนะคะ ก็คืออันนี้นะคะ ถ้าเราเทรดมาจนถึงวันนี้ยังไม่จบเดือนเนาะ ก็ประมาณ 950 เหรียญนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ อ่ะนะคะสำหรับคนที่มีทุน ถ้าใครมีทุนน้อยก็ใส่จำนวนของคุณไปแล้วหาร 20 อ่ะ มาดู SL ซินะคะ ตัว SL นะคะ ไม่เท่ากันนะ ระยะ SL ไม่เท่ากัน เห็นไหม ระยะ SL ไม่เท่ากัน แต่เราคุมความเสี่ยง เรา fix ตรงความเสี่ยง ดังนั้นให้เอาความเสี่ยงตั้งนะคะ เอา 50 ตั้ง นะคะ เอาความเสี่ยงตั้ง หารจำนวนจุดนะคะ หาร 500 จุด มันก็จะได้ออเดอร์ที่คุณจะต้องออก ไม้แรกกด lot size ที่ 0.01 นะคะอ่ะ 0.1 นะคะ ไม้แรกกด lot size ที่ 0.1 ไม้ที่ 2 ก็ 0.17 อะไรเงี้ยนะคะ ก็คือ เราก็ออก lot size ตามนี้นะคะ lot size มันจะออกไม่เท่ากัน เนื่องจากว่าระยะ SL ไม่เท่ากันนะคะ แต่จำนวนเงินเรา fix แล้วว่าเราจะเสียได้เท่านี้ก็คือได้เท่านี้ ดังนั้นเวลาเสียมันจะเสียทุกไม้เท่ากัน มันจะคุมความเสี่ยงได้ มันจะเสียทุกกัน ทุกไม้เท่ากันก็คือ 50 50 50 นะคะ แต่ว่าเวลาได้มันก็จะได้ fix เท่ากันก็คือ 100 100 100 อันนี้คือ RR 1ต่อ 2 แต่ว่า ลุงบอกว่า 1 ต่อ 2 นี่คือขั้นต่ำนะคะ บางอันมันได้ 1 ต่อ 3 บางอันได้ 1 ต่อ 4 นะ ไป Money Management ไปบริหารจัดการเอา คือนักเรียนที่เรียนกับลุงอ่ะมันจะแตกต่างกันตรงที่ว่าบางคนถือสั้น บางคนถือยาว บางคนแบบ TP ไม่ได้ตามเป้า ทั้งที่กราฟมันวิ่งตามเป้า เพราะว่าทนฟ้าไม่ได้อะไรเงี้ย เออ มันก็มีหลายแบบนะคะอ่ะ นะคะ ต่อไปเป็นตัว BOD System เนาะ BOD System เนี่ยเป็น Trade Setup ที่เราจะใช้กันในประมาณตลาด Sideway Trend นะคะ หรือวันที่ไม่ค่อยมีข่าวหรือตลาดวิ่งไม่แรงนะคะ หรือจังหวะกลับตัวจากขาลงเป็นขาขึ้นจากขาขึ้นเป็นขาลงนะคะอันนี้จะไม่ run trend นะ จะเป็นการหาจุดกลับตัวนะคะ หรือการวิ่งในกรอบนั่นแหละ คือ sideway trend นั่นแหละเนาะอ่ะมาดูต่อนะคะ วันที่ 1 กับวันที่2นะคะเป็นข่าวเนาะเราใช้ sniper ไปแล้วที่เราคุยกันเมื่อกี้นะคะวันที่ 3 ก็เป็นข่าวเราใช้ sniper กันที่เราดูเมื่อกี้นะคะต่อมานะคะวันที่4นะคะวันที่4เนี่ยนะคะไม่มีจังหวะเทรดนะคะในฝั่งของ BOD System นะคะคือถ้ามันจะมีจังหวะเทรดเนี่ยมันต้องมีกลุ่มก้อนเมฆแบบนี้นะคะแล้วมีสัญญาณสั่ง sell นะคะดังนั้นวันที่4เนี่ยไม่ว่าจะเป็น BOD System หรือ Sniper Trading ไม่มีจังหวะเทรดนะคะอ่ะต่อมาวันที่5 Non Farm วันที่6นะคะวันที่6นะไม่มีข่าวเราจะใช้ BOD System นะคะก็คือเข้าออเดอร์ตรงนี้เห็นไหม1เขียว2เขียวนะคะเขียวแรกเนี่ยนะคะด้านล่างนะคะเป็นปริมาณการขายที่มากเกินไปนะคะก่อให้เกิดแรงซื้อด้านล่างก้อนเขียวๆนะคะดังนั้นนะคะเราจะมองหา indicator ที่มีความสัมพันธ์กันนะคะก็คือการกลืนกินของแท่งเทียนหรือที่เราเรียกกันว่า engulfing เมื่อใดก็ตามที่มันออกค่า engulfing แล้วมีค่าเฉลี่ยปริมาณที่มากพอนะคะมันก็จะขึ้นสัญญาณสั่ง buy มาในลักษณะแบบนี้ก็ออก order buy ที่ตรงนี้นะคะ TP ตรงนี้ BOD System เนี่ยนะคะจะ TP 1,000จุดเสมอนะคะ SL 500 จุด TP 1,000จุดเราจะ fix แบบนี้ตลอดนะคะเราจะไม่ตั้งแท่งเทียนก่อนหน้า low ก่อนหน้าหรือแท่งปัจจุบันไม่นะคะเราจะ SL 500 TP 1000 เสมอเพราะว่าตัวไอจุดกับตัวพวกเนี้ยนะคะมันมาจากค่าเฉลี่ยที่ลุงเองเป็นคนคำนวณนะคะก็คือ500ถึง 1,000 300 ใน time frame 5 นาที 500 ใน time frame 15 นาทีขึ้นนะคะอ่ะมาดูต่อนะคะอ่ะเราได้1แล้วนะ BOD System วันนี้ไม่มีข่าวเราจะใช้ BOD System นะคะซึ่งมันใช้ไม่ได้เพราะมันไม่มีก้อนเมฆข้างบนทางล่างมันคือ sideway แบบนี้จังหวะแบบนี้เนี่ยถ้า 5 นาทีเนี่ยน่าจะมีจังหวะเข้าอยู่แต่นี้เป็น 15 นะคุณต้องไปดู time frame 5 นาทีนะคะใช้อันไหนก็ได้เนาะแต่ว่าใช้ให้ถูกกาลเทศะนะคะอ่ะมาดูต่ออ่ะอันนี้มีกลุ่มก้อนเมฆสีแดงเห็นไหมบริเวณนี้มีกลุ่มก้อนเมฆสีแดงแล้วมีสัญญาณสั่ง sell แล้วก็ออกออเดอร์ sell มานะคะถ้ามันไม่ได้พันจุดก็บังหน้าทุนเอาไว้เนอะนะคะมาดูต่อนะคะอ่ะมาดูต่อนะBOD System เหมือนกันนะคะเห็นไหมวันที่ 17 BOD System นะคะก็มีกลุ่มก้อนเมฆสีแดงข้างบนแดง2แดงก็สั่ง sell ได้นะคะจริงๆแล้วถ้ามันมี Divergence อีกก็ครบสูตรนะคะแต่วันนี้มันไม่มีเนาะอ่ะมาดูต่อวันนี้นะคะมีอะไร BOD System ก็คือไม่มีข่าวนั่นแหละแต่ว่าวันนี้จังหวะนี้เราผิดเนาะมันมีสัญญาณสั่ง buy อยู่บริเวณนี้นะคะเราออก order buy นะคะมันจริงๆแล้วมันออกด้วย Divergence นะคะก็คือมีการยก low ขึ้นนะคะอันนี้ก็ยกเนาะคือนะผิดนะคะ ผิดหนึ่งนะถ้าใครบอกหูจานเนี่ยสัญญาณ buy ไม่อยู่ตรงนี้นะสัญญาณ buy อยู่ตรงนี้อันนี้คุณก็รอดไปนะคะ อ่ะอันนี้คุณก็รอดไปนะคะ โอเคเนาะจริงๆแล้วเนี่ยนะคะไม่น่าออกเลยเนาะแต่ว่าลุงทำยังไงไม่รู้มันออกอ่ะจริงๆแล้วไม่ต้องออกก็ได้นะคะเพราะว่าสัญญาณ buy อ่ะมันไม่ได้อยู่ตรงนี้พอดีนะคะมันอยู่ที่ตรงนี้นะ เนาะถ้าใครไม่ออกก็คือถูกนะลุงอาจจะเข้าใจผิดนะคะ คิดว่าไอตัวเนี้ยอยู่ที่ตรงนี้เนาะตอนนั้นนะ นะคะจริงๆแล้วถ้าไม่ออกได้ไหมได้นะเพราะลุงคิดว่ามันยก low ขึ้นไงมันยก low ขึ้นในลักษณะแบบนี้คิดว่ามันมี divergence เอามาดูอีกทีไม่มีนี่หว่านะคะ divergence ก็คือการขัดแย้งของราคามันต้องเป็นไปในทิศทางตรงกันข้ามแต่อันนี้มันไปในทิศทางเดียวกันนะ ลืมดูนะคะก็ถ้าออกตรงนี้ก็ได้แล้วนะเนี่ยเห็นไหมออกตรงนี้ได้แต่ว่าเราออกก่อนนะคะพอดีนะคะว่าออกก่อน จริงๆแล้วพลาดนะเนี่ยจริงๆแล้วถ้าตามสูตรไม่ต้องออกนะเพราะว่าตรงเนี้ยนะคะมีกลุ่มก้อนเมฆสีเขียว นะคะตรงนี้มีก้อนเมฆสีเขียวแต่ตรงนี้ไม่มีนะคะไม่ครบนะอันนี้ผิดคือระบบไม่ผิดแต่ตัวลุงเองผิดนะคะ อ่ะมาดูต่อนะคะวันที่นะคะ23ไม่มีข่าวราคา sideway นะคะก็คือ BOD System นะคะวันไหนไม่มีข่าวเนี่ยลองใช้ BOD System ดูนะคะคือจุดเด่นของ Scalping เนี่ยคือ sideway นะคะอ่ะมาดูต่ออ่ะตรงนี้มีสัญญาณ buy เห็นไหมมีกลุ่มก้อนเมฆสีแดงมีสัญญาณสั่ง sell นะคะอ่ะกลุ่มก้อนเมฆสีแดงสัญญาณสั่ง sell นะแดงกับแดงคู่กันนะคะ มาดูต่อนะคะวันที่24 25นะคะมีข่าวนะเราไม่ว่ากันนะคะอันนี้ก็มีข่าวนะคะอ่ะไม่มีแล้วทางนี้หมดแล้วนะคะอ่ะเรามาดูนะคะเรามาดู สรุปเนาะสรุปแล้วแพ้อันหนึ่งอันนี้ไม่น่าจะแพ้นะคะถ้าใครที่ เข้าตาม trade setup ก็ไม่แพ้แต่ถ้าใครที่แบบไม่มีวินัยอย่างลุงก็คงแพ้คือ ลุงคิดว่า มันยก low ไงนะคะตอนนั้นนะคะจริงๆแล้วมันควรจะไม่เทรดนะแต่ตอนนั้นเนี่ยเห็นไหมตัวลุงเองบางทีก็ยังมีนะยังมีแบบ เอ๊ะมันยก low อะไรเงี้ยมันก็ยังมีแบบผิดวินัยอยู่บ้างนะคะ ใครที่แบบคุมวินัยได้สุดยอดนะคะอ่ะมาดูต่อนะคะดังนั้นเนี่ยนะคะเราเทรดอยู่5ครั้งเนาะที่เป็น BOD system จริงๆแล้วต้องมี6เนาะเพราะว่าวันนั้นมันไม่มีข่าวแล้วก็ตลาดมา sideway นะคะก็ เทรดทั้งหมด5ครั้งผิด1ครั้งคือครั้งนี้เนาะถูกอยู่เท่าไหร่คะ4นะคะ win rate ก็ประมาณ80เนาะ scalping เนี่ยนะคะถ้าเราเอาเฉพาะ sideway trend เนี่ย win rate จะสูงแต่ว่ามันจะไปเสียตอนที่ตลาดเป็นเทรนด์ แต่ว่าถ้าหากว่าเราเลือกใช้ให้มันถูกที่ถูกเวลานะคะ win rate มันก็จะสูงขึ้นเนาะจริงๆแล้ว scalping ประมาณ70นะคะแต่ว่าอันนี้เราเลือกไงเราเลือกเอาเฉพาะกรณี sideway trend นะคะ เราใช้ sniper ในการเป็นเทรนนะคะอ่ะนะคะ ตัว TP เหมือนเดิมนะ อันนี้เราไม่ได้คุมอะไรเลยแล้ว fix ทุกอย่าง SL 500 TP 1,000 นะคะ 1,000 จุดนะ lot size ก็คือ 0.01 นะ 0.1 นะคะ เพราะว่าลุงใช้ทุน 1,000 เนาะ อันนี้เป็นตัวอย่าง แต่จริง ๆ แล้วของลุงลุงใช้ 6,000 นะคะ ลุงใช้ 6,000 แล้วลุงก็หาร 20 ก็จะตกออเดอร์ละ 300 ถ้าแพ้ลุงจะเสียเลย 300 เหรียญ แต่ถ้าลุงได้อะลุงจะได้อยู่ 600 นะคะ ประมาณนั้นนะ อ่ะนะคะ อันนี้เป็น BOD system เนาะ อันนี้เป็น Sniper Trading นะคะ ก็ทำงานดีเหมือนกันทั้งคู่ แต่ว่าเราใช้ให้ถูกวันไหนที่ตลาดเป็นเทรนด์ตลาดวิ่งดี แบบอะไรนะ ราคาขึ้นตลอด ราคาลงตลอด หรือมีข่าวที่ทำให้เทรนด์เปลี่ยน ก็มาใช้ Sniper Trading วันไหนที่นิ่ง ๆ ไม่ค่อยเคลื่อนไหวอะไรเงี้ย ก็มาใช้ BOD system นะคะพยายามหาจุดกลับตัวในตลาดที่เป็น sideway trend นะคะอ่ะโอเคนะคะ สวัสดีค่ะ